เฮ้ย นี่นะครับท่านผู้ชม <laughs> แค่สัมผัสนะครับ เครื่องก็ติดแล้ว สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ ร้อนไหมเนี่ย เย็นละ งงละสิว่ารถอะไรนะครับ มันคือรถไถนะครับ จากเว็บนะครับผม อดีตกาอา อดีตก็คือเว็บนะครับ แต่ว่า
ดูหรอ
เนี่ยหน้าตาก็
มอนนี่มาร้องนี่ยังบอกอาคารรถไม่ได้เลยว่าต้องทำยังไง
แปลก
ฐานก็ยังไม่ได้ ฐานมันจะ
ๆ นี่นะครับล้อ
มันต้องยาวกว่านี้
ล้อก็เป็นล้อมอไซค์นี่นะครับ
อันนี้มันดะดินไป
ไม่ใช่มันทำไม่ได้เพราะว่า
แล้วก็เอาเหล็กฉากมาทำเป็นอันนี้นะครับ
ร่องมันมันแคบ มันก็พอดีก็ร่องมัน
ไม่ได้เราดินมันดะไปดามันก็ยังบอกไม่ถูกเลยอันนี้มันมาทำใหม่กันนะเนี่ย
นี่ <laughs> สเตอร์นะครับผม สเตอร์ ตอนนี้สเตอร์ก็อยู่ที่เดิมนะครับ
นี่ดิน
แล้วก็
ยังยาวมาก
มาฉุด
ดินมันออก
สเตอร์ข้างล่างเดี๋ยว
ดินไปดะดาดาดินอยู่
อ๋อ
โหลดนี่คือ คือเธอลอย
ต่อเป็นเพลา
แล้วก็ เรื่องล่อมันจะต้องแก้
ชุดอก
ใส่ไว้เลย ร้อนไม่จิกเหมือนรถไถ
มีเบรก
แต่ไปไหวไป ไอ้ล้อวัวเรามันเล็ก
ร้อยเพลา
คือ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 
<laughs> งงครับ อันนี้มันเป็นเพลาใช่ไหมเสีย
ครับ
อันเนี้ย เพลา
เป็นเพาที่เรา ให้ลงกลึงเขากลึงครับ
อืม
ต่อแกนมีโอ
ต่อแกน
เพื่อใส่ล้อมีโอ
อืม
แล้วก็ถ้าเราถอดล้อเหล็กอันนี้
อ๋อ
จะใส่เป็นล้อยางวิ่งบนถนนได้ครับ
ถ้า อ่า ถ้าถอดล้อถอดนี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ถอดนี้เอา
ดึงล้อออกมาเลย
เอาล้อคันเขียวๆอะใส่
อ๋อ ล้อยาง
เดี๋ยวให้ดู ทำคลิป
สตาร์ททำยังไงครับเนี่ย เป็นเป็นสตาร์ทไฟฟ้าใช่ไหมสตาร์ทมือ เฮ้ย นี่นะครับท่านผู้ชม <laughs> แค่สัมผัสนะครับ เครื่องก็ติดแล้วนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกระทืบหรือไม่ต้องเอาเชือกกระตุกนะครับ เป็นรถไทยประดิษฐ์นะครับ จากหนุ่มชาวโคราชบ้านเองนะครับ <laughs> ไม่ต้องเกรงใจกัน ถ้ามาเที่ยวบ้านฉันก็ห่อข้าวมากินได้เด้อ เฮ้ย ตัวนี้ สี่เกียร์เดินหน้านะครับ ไม่มีเกียร์ถอย อันนี้คือผู้สร้างนะครับ เสียนุ้ย
ไม่เท่าไหร่
น้องเสีย <laughs> อันนี้หมดหมดหมดเยอะไหมเสีย
ก็ ยังยังไม่สรุปครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้สรุป
ยัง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 ไม่สรุป
ให้สรุปอีกทีครับ อันนี้เป็นคันคันแรกครับ
อ๋อ คันแรกของชีวิต
ใช่ครับคัน
เป็นรถต้นแบบ เฮ้ย เอา ไถได้นะ อันนี้แหวกร่องนะครับ เอ้ย <laughs> อันนี้เกียร์อะไรได้เสีย
เกียร์สองครับเกียร์สอง
เกียร์สองเอาเกียร์หนึ่งได้ไหมนะ
เอาลองเกียร์หนึ่งก่อน
มันไวไปนะครับท่านผู้ชม อืม
พูดเกียร์หนึ่งที
เกียร์หนึ่งฟรีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ย
เอาไว้
ผิดเกียร์หรือเปล่า <laughs> หาเกียร์ยังไม่เห็นนะครับ อืม
ต้องเกียร์สองนะครับ
หาเกียร์อยู่นะครับ เกียร์ก็เข้าเหมือน อ่า รถมอไซค์นะครับ เอาแล้ว
ต้องโยกหางนี่แหละ
อ่า มันลงลึกไปนะ
ต้องใช่ใช่ใช่มันต้องเลี้ยงหางนี่
อ่า เฮ้ย <laughs> ทีแรกว่าจะเอาเข้าร่องอ้อย ไอ้ร่องมันนะครับ แต่ว่ามัน มันมันสูงไปแล้วนะครับ ล้อก็คือล้อรถของมอไซค์นะครับท่านผู้ชม การทำงานก็ ใช้สเตอร์นะครับ ต้องมองจากฝั่งนู้นนะ หันกลับแล้วละมั้งพอแล้ว <laughs> อันนี้วิ่งหลังถนนก็ได้นะครับ แค่เปลี่ยนล้อ ใส่เป็นล้อยางนะครับ นี่นะ จะมีสเตอร์ตัวนี้นะครับ ออกมาชุด ท่อก็อย่างกับรถไถเลยนะครับ ซิ่งมาก ถ้าเป็นแบบคลัตช์น่าจะดีไหมเสี่ย
ดีไหม
แบบคลัตช์อะเป็นแบบเกียร์พวก เจ อาร์ พวก
กลัวเวลาจังหวะที่เราควบคุมอ่ะมัน
เพราะว่า
ไหนเราจะประคองยกหางนู่นนี่นั่นด้วยกลัว
อืม อันนี้คือมันเลียเลียคลัตช์ไปในตัว
เรือขาดไปในตัว
อ่า
ผมว่าอย่างนี้มันง่ายกว่า
อ๋อ อ๋อแบบนี้ขับง่ายกว่าแต่อย่างนั้นคือไปอย่างเดียว
ใช่อันนั้นไปอย่างเดียวปล่อยไหนจะกำขาปล่อยขาเดี๋ยวดับเดี๋ยวอะไรอีกมัน
เออเออ
น่าจะยาก
เอออ๋อครับ
อ่าอันนี้ขั้นต้นแบบอยู่ครับ
เออคันต้นแบบอยู่
เดี๋ยวเราก็ต้องไปปรับพวกผานพวกอะไรตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยอยู่ตัวครับ
อ่า อ่าครับ
เราเพิ่งทำคันเป็นคันแรก
ครับ
นะ
อ่า
โอเค
ขึ้นไปเลย แต่ว่าวิ่งหลังถนนเนี่ยน่าจะไวมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องเบนซินนะครับรอบรอบมันจัด <laughs> เร็วเร็วจัด อ๋ออันนี้อันนี้ผ่านอะไรเสียเนี่ย
อันนี้ผาน ไว้แข่งรุ่นเหมือนกันครับแต่ไว้แข่งใน รุ่น รุ่นมันดงอะไรเงี้ย
อ๋อ